สวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับ BNX2 นะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาสอนหาเงินเข้า True Money Wallet จากแอปเล่นเกมมาใหม่ล่าสุดในตอนนี้เลยนั่นเองนะครับผมใครที่สนใจนะครับผมลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับการเล่นเกมนะครับผมมันจะเป็นเกมผสมสีแบบนี้นั่นเองนะครับเล่นว่างๆนะครับผมได้เลยนะครับผมใครที่ชอบเล่นเกมแนวนี้นั่นเองนะครับผมเห็นไหมครับวิธีการเล่นก็ประมาณนี้นะครับหลังจากที่เราผ่านด่านเสร็จแล้วนะครับทุกคนเราก็นะครับผมจะได้เป็นตรงนี้มานะครับเป็นคะแนนนะครับผมธนบัตรสีเขียวหรือว่าจะเป็นกระปุกหมูตรงนี้สามารถถอนเข้า True Money Wallet ได้เลยนะครับอย่างแรกเลยนะครับผมสำหรับใครที่ดาวน์โหลดนะครับแนะนำให้มากดตรงนี้นะครับผมคำว่า ID นะครับทุกคนเสร็จแล้วก็สามารถใส่ตัวเลขตามนี้ได้เลยนะครับ 10139663 เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะเราก็จะได้นะครับผมเป็นคะแนนแบงค์ตรงนี้มานะครับผมรับรางวัลได้เลยสำหรับคนที่ใส่นะครับใครนะครับผมที่สนใจก็เดี๋ยวดูคลิปนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมสอนให้แบบละเอียดเลยนั่นเองนะครับ สำหรับวิธีการดาวน์โหลดนะครับมากดที่เพิ่มเติมใต้คำอธิบายนะครับจะเห็นตรงนี้นะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดสีฟ้าตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลยนะครับผมคำว่าลิงก์ดาวน์โหลดด้านล่างนะครับทุกคน สำหรับวิธีการดาวน์โหลดนะครับกดเข้ามาที่ลิงก์แล้วนะครับทุกคนก็มากดรับเดี๋ยวนี้ตรงนี้นั่นเองนะครับมันก็จะพาเรานะครับผมเข้าไปดาวน์โหลดที่ Google Play Store นั่นเองนะครับสามารถนะครับผมดาวน์โหลดแล้วก็กดเล่นได้เลยนะครับทุกคน พอเข้ามาแล้วนะครับทุกคนเขาก็จะให้เรานะครับผมเลือกเข้าสู่ระบบนะครับจะมี Facebook กับ Google นั่นเองนะครับทุกคนสามารถนะครับผมเลือกตามสะดวกได้เลยนะ เสร็จแล้วนะครับทุกคนอย่างแรกเลยนะครับผมแนะนำให้ทุกคนมากดที่ตรงนี้กันก่อนเลยนะครับผมที่เป็นรูป ID นะครับกดเข้าไปเลยนะครับผมตรงที่ลูกศรชี้อยู่นะครับทุกคนกดไปเลยนะเสร็จแล้วนะครับก็สามารถนะครับผมมาใส่ตัวเลขตามนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่นะครับที่ขึ้นอยู่นะ 10139663แล้วก็จะได้นะครับผมเป็นธนบัตรมานะครับตรงนี้นะครับผมแนะนำให้รีบมาทำเลยนะครับเพราะว่านะครับผมเป็นกิจกรรมสำหรับผู้ดาวน์โหลดมาใหม่เลยนะครับผมตรงนี้ก็แนะนำให้มาใส่เลยนะครับเราจะได้นะครับผมเป็นธนบัตรมานะครับธนบัตรสีเขียวนะครับสามารถเอามาถอนด้านบนได้นะครับเห็นไหมครับว่ามันจะมีการถอน2แบบนะครับจะมีธนบัตรนะครับผมแล้วก็จะเป็นกระปุกหมูตรงด้านบนตรงนี้สามารถนะครับผมถอนเข้า True Money Wallet ได้นั่นเองนะครับสำหรับแอปตัวนี้ก็เป็นแอปหาเงินมาใหม่ล่าสุดในตอนนี้เลยนั่นเองนะครับใครที่ยังนะครับผมไม่เคยทำรีบเลยนะครับผมก็นะครับสำหรับการเล่นเกมมากดเริ่มเกมตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูก่อนนะครับมันก็จะเป็นเกมนะครับผมผสมนะครับแบบนี้นั่นเองนะครับทุกคนเห็นไหมครับว่าการเล่นเกมก็เป็นประมาณนี้นะครับผสมนะครับผมสีอันที่มันเหมือนกันนะครับให้มาอยู่ด้วยกันนะครับสีเหลืองก็เอามาผสมกับสีเหลืองนะครับเป็นเกมง่ายๆเพลินๆนั่นเองนะครับนี่นะครับทุกคนการเล่นเกมก็เป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับผสมไปได้เรื่อยๆนะครับทุกคนเรียบร้อยนะครับผมมันก็จะผ่านด่านไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ และเรานะครับผมก็สามารถนะครับมารับนะครับผมเป็นของรางวัลนะครับผมที่เราทำภารกิจไปเมื่อตะกี้นะครับเห็นไหมครับทุกคนก็กดรับรางวัลได้เลยนะครับผสมนะครับผมให้ครบ10ขวดนะครับเราก็จะได้นะครับผมรับเป็นหีบสมบัติหมุนวงล้อออนไลน์30นาทีเราก็จะได้มาแล้วนะครับถ้าเรานะครับผมเก็บสะสมนะครับมันก็จะอยู่ที่ด้านบนตรงนี้นั่นเองนะครับเป็นธนบัตรสีเขียวนะครับสามารถเอามาถอนได้นะครับทุกคนตามที่ผมบอกไปนั่นเองนะ แล้วคะแนนดาวนะครับผมที่เราได้มาจากการเล่นเกมนะครับก็สามารถเอามาแลกนะครับผมเป็นธนบัตรตรงนี้ได้ด้วยนั่นเองนะครับทุกคนเห็นไหมครับว่าถ้าเรามีดาว5ดวงเราก็จะได้30นะครับทุกคนมี15ดวงเราก็จะได้เป็น30คะแนนตรงนี้นะครับเอามาแลกได้เลยนะครับการเล่นเกมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมเป็นเกมผสมไปเรื่อยๆนะครับใครที่ชอบเล่นเกมแนวนี้อยู่นะครับผมก็ดีเลยนั่นเองนะครับใช้เวลาว่างของเรานะครับผมมาเล่นเกมตัวนี้ได้เลยนั่นเองนะครับทุกคนนี่นะครับสำหรับการเล่นเกม แล้วก็จะมีหีบสมบัติตรงนี้นะครับผมสีเหลืองกดเข้าไปดูได้นะครับสำหรับหีบสมบัตินะครับผมเป็นการเปิดสมบัตินะครับหรือว่าได้รับรางวัลตามนี้นะครับทุกคนถ้าเราจะเปิดนะครับผมเราก็ต้องนี่นะครับทำภารกิจรายวันนะครับผมภารกิจประจำวันตรงนี้นะครับผมก็สามารถทำได้นะครับไม่ว่าจะเป็นดูวิดีโอโฆษณาเล่นเกมหรือว่าหมุนวงล้อ2ครั้งนะครับหรือว่านี่นะครับทุกคนออนไลน์เกมเขา30นาทีเราก็จะทำภารกิจสำเร็จแล้วนั่นเองนะครับผมสำหรับภารกิจรายวันแล้วก็เอานะครับผมคะแนนนะครับเอามาถอนด้านบนได้เลยนะครับทุกคนตามนี้นะ แล้วที่ผมแนะนำง่ายๆเลยนะครับผมสำหรับการรับธนบัตรนะครับก็ผมบอกแล้วนะครับผมกดที่ ID ตรงนี้นะครับใครที่ยังไม่ใส่นะครับตามนี้ได้เลยนะครับ10139663นั่นเองนะครับทุกคนเราก็จะได้ธนบัตรมาแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีอีกตรงนึงนะครับผมตรงนี้นะครับก็จะเป็นการดูโฆษณานั่นเองนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับแอปหาเงินตัวใหม่ตัวนี้ที่ผมมารีวิวนั่นเองนะครับเดี๋ยวถ้าผมเก็บสะสมครบเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการถอนนั่นเองนะครับทุกคนก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับผม